สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride to Sky วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดจากรัสเซีย นั่นคือ P แปดร้อย Oniks หรือที่หลายประเทศรู้จักกันในชื่อ Yakhont ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่กลางทะเลด้วยความแม่นยำและความเร็วสูงสุดระดับมรณะ P แปดร้อย Oniks ถูกพัฒนาโดยบริษัท เอ็น พี โอ Mashinostroyeniya ของรัสเซียตั้งแต่ช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพรัสเซียมาจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นของมันคือความสามารถในการโจมตีเรือรบขนาดใหญ่ได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล ด้วยระบบนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ แปดจุดหก เมตร น้ำหนักมากกว่า สาม ตัน และสามารถติดหัวรบระเบิดได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายมหาศาลต่อเป้าหมายได้ในทันที P แปดร้อย Oniks มีความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดห้า หรือมากกว่า สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันกลายเป็นฝันร้ายของเรือรบทุกลำที่อยู่ในเส้นทางของมัน สิ่งที่ทำให้ Oniks โดดเด่นไม่เหมือนใคร คือความสามารถในการปรับระดับการบินให้เหมาะสมกับสถานการณ์มันสามารถบินในระดับสูงเพื่อเพิ่มความเร็ว หรือบินต่ำเพียงไม่กี่เมตรเหนือผิวน้ำเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ นอกจากนี้ยังมีโหมดการโจมตีแบบ Sea Skimming ที่ทำให้ขีปนาวุธพุ่งเข้าใกล้เป้าหมายในมุมต่ำ ก่อนพุ่งเข้าชนด้วยพลังทำลายล้างมหาศาล ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะในกองทัพรัสเซียเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่นอินโดนีเซีย อินเดีย ซีเรีย และเวียดนามภายใต้ชื่อ Yakhont หรือ BrahMos ในกรณีของโครงการร่วมพัฒนากับอินเดีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการขีปนาวุธร่วมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ในสนามรบจริง P แปดร้อย Oniks สามารถยิงจากแท่นยิงบนเรือรบรถบรรทุกเคลื่อนที่ หรือแม้แต่จากฐานยิงบนชายฝั่งทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธที่ยืดหยุ่นและอันตรายต่อกองเรือของศัตรูอย่างแท้จริง ระบบนำวิถีของมันใช้การผสมผสานระหว่างระบบ Inertial Navigation และ Active Radar Homing ซึ่งจะทำให้ขีปนาวุธสามารถค้นหาเป้าหมายได้ด้วยตนเองแม้ในระยะสุดท้ายขององค์การโจมตี ในสถานการณ์การรบสมัยใหม่ P แปดร้อย Oniks ถูกใช้เพื่อสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในทะเล ด้วยความเร็วสูงและความสามารถในการทะลุผ่านระบบป้องกันของศัตรู มันจึงถูกมองว่าเป็นอาวุธที่สามารถพลิกเกมการรบทางทะเลได้ในพริบตาเดียวแม้แต่เรือพิฆาตที่ติดตั้งระบบป้องกันทันสมัยอย่างอีจิสก็ยังต้องระวังขีปนาวุธประเภทนี้ เพราะมันสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินเพื่อหลีกเลี่ยงการสกัดได้ตลอดเวลา อีกหนึ่งความสามารถที่น่าทึ่งคือระบบ Swarm Attack หรือการยิงพร้อมกันหลายลูกเพื่อโจมตีเป้าหมายเดียว โดยขีปนาวุธจะสื่อสารกันเองและแบ่งหน้าที่ระหว่างกัน ลูกหนึ่งจะทำหน้าที่ค้นหาเป้าหมาย ส่วนอีกหลายลูกจะเตรียมโจมตี ซึ่งทำให้การป้องกันยากขึ้นอย่างมาก ในด้านเทคโนโลยี P แปดร้อย Oniks ยังเป็นพื้นฐานสำคัญที่รัสเซียใช้ในการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ เช่น Tsirkon ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นล่าสุดที่มีความเร็วสูงกว่าแมทแปดซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีขีปนาวุธรัสเซียจากรุ่นสู่รุ่นอย่างต่อเนื่อง ความน่าสนใจของ P แปดร้อย Oniks ไม่ได้อยู่แค่ในพลังการทำลายล้างเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกลยุทธ์ทางทหารที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบ มันถูกสร้างมาเพื่อตอบสนองต่อยุคที่สงครามทางทะเลต้องการอาวุธที่รวดเร็ว แม่นยำและสามารถทะลวงระบบป้องกันชั้นสูงได้ นี่คือเหตุผลที่มันยังคงถูกใช้งานและพัฒนาเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่แหละครับขีปนาวุธ P แปดร้อย Oniks หรือ Yakhont อาวุธที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของรัสเซียในสนามรบทางทะเล ความเร็วสูงความแม่นยำสูงและความสามารถในการโจมตีที่น่าทึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่โลกต้องจับตามองตลอดเวลา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride to Sky ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธสุดล้ำจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Ride to Sky พาคุณทะยานสู่ขอบฟ้าแห่งเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่